อี พี นี้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมอยากจะลองทานเมนูใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน และวิธีการทำอาหารของเขาเนี่ยนะ มันแปลกใหม่สำหรับผมมากๆ
ไอ้นี่ร้านที่เราจะมากินนะครับ เป็นพุดดิ้งอบในของอะไรประมาณนี้ แต่โอ้โห ด้านในนี่คือเหม็นมาก เขามีพุดดิ้ง soft ไอศครีมด้วย เออเป็นยังไง อะไรที่มันแปลกๆเดี๋ยวเราสั่งกัน เกรชว่า I need this pudding. I need one one ice cream and also onsen tamago. ดีจ้ะตัวเอง ตอนนี้เราก็ยังกลับมาอยู่ที่คานาวะที่เดิม จำได้ปะคุ้นๆไหม คลิปที่เราไปอบอาหารจากไอ้น้ำร้อนของบ่อน้ำพุร้อนอ่ะ คือตอนที่ระหว่างทางที่ผมเดินทางไปสวนสัตว์ซาฟารีเนี่ย ปรากฏว่ามันมีร้านอาหารหนึ่งอยู่ระหว่างทางเป็นการทำพุดดิ้งโดยการใช้ไอจากน้ำพุร้อน คือผมรู้สึกว่าผมอยากจะกินก่อนที่ผมจะเดินทางออกจากเมืองเบปปู ผมจะเดินทางออกในวันมะรืนมะรืนแล้วครับ ก็เลยโอเค ตอนนี้ก็คือกำลังรอรถบัส
รอได้ไม่นานรถบัสก็มาถึงละ
มาแล้วรถบัสคันนี้ สี่สิบเอ็ด
เนี่ยเห็นไหมนั่งรถบัสได้แป๊บเดียวก็มาถึงละเออเร็วมากเลย
ร้านอาหารที่ผมขึ้นรถบัสแล้วมันผ่านตลอดก็คือร้านนี้ แต่ตอนนี้ก็คือไฟแดงอยู่ คือกลิ่นตอนนี้เหมือนกลิ่นน้ำพุทั่วไปเลยครับ กลิ่นเหม็นมาก เหม็นแบบบอกไม่ถูก เป็นกลิ่นไข่เน่าให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ ดูไอ้นี่ร้านที่เราจะมากินนะครับ เป็นพุดดิ้งอบในของอะไรประมาณนี้ แต่โอ้โห ด้านในนี่คือเหม็นมาก พอดีว่าผมลองลองลงรูปใน Instagram ของผมนะ แล้วมีเพื่อนบอกว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคือควันที่เขาทางร้านระบายความหนาวเหรอ ผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ ไอเนี้ยคือไอจากบ่อน้ำพุร้อนด้านล่างขึ้นมา เห็นไหม ร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องพุดดิ้งเลยครับ โดยตรงเลย มันมีอะไรบ้างเนี่ย ผมจะลองดูว่าอะไรที่ผมกินได้ ผมก็จะสั่งอันนั้นแหละครับ เขามีพุดดิ้ง soft ไอศครีมด้วย ว่าเป็นยังไง อะไรที่มันแปลกๆเดี๋ยวเราสั่งกัน
เดี๋ยวผมเข้าไปรอคิวเพื่อสั่งอาหารดีกว่าเนาะเออคนที่นี้หน้าตาดีเนาะดูพนักงานสาวสวย
So I said, こんにちは I need this
プリン
pudding, and do you have recommend more? Okay, I need one one ice cream
プリンソフト。
and one pudding
はい。
and also onsen tamago.
温泉卵。
Yeah.
温泉卵、こういう半熟の卵になります。よろしいでしょうか。
Sorry.
温泉卵。
Yeah, okay, like this. Okay.
せんひゃくえんお願いします。
โอเค
OK。
ผมมีแบงค์ใหญ่ไงครับ
に、さん、よん、ご、ろく、なな、はち、
โอเคอาริกาโต
はい、どうぞ。
ผมชอบที่ร้านเขามันมีไข่อย่างนี้ขายด้วย เออ แยกต่างหากเลย ไม่เป็นไรแต่ผมจะสั่งของแบบสดๆกินเนาะ An ice cream? Okay.
ソフトこちらです。
Okay.
持って、持っていこうか。
It's okay. I can take like this. Okay. คือตอนนี้ผมกลัวหกมากเลยครับ แต่ดีที่ไอติมเขายังมีถาดที่วางอยู่ แล้วเราก็ต้องผ่านไอ้น้ำร้อนนี่เลย โหกลิ่นเหม็นมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจับไอติมก่อนนะครับ ดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีไอติมพุดดิ้ง แล้วก็เป็นพุดดิ้งอย่างนี้ แล้วก็มีไข่ต้ม ทุกอย่างอบด้วยบ่อน้ำพุร้อน โห แล้วไม่พลาดเลย ผมมักจะส่งรูปให้น้องสาว แล้วมันก็จะบอกว่า โอ้ น่ากินจัง อะไรประมาณนี้ ผมส่งรูปไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำด้วยไอบ่อน้ำพุร้อนกินด้วยไหมล่ะ แล้วก็บุ้มแท็กน้องสาว ดูนะมันจะตอบยังไง อย่างแรกเลยที่ผมอยากกินไอติม ผมรู้สึกว่ามันมีความหวานของน้ำตาลด้านนอกเนี่ย น้ำตาลที่เขาใส่ชานมไข่มุก และตัวไอติมมันเป็น soft cream อะ soft cream คือเวลากินแล้วมันแบบ มันไม่ใช่เป็นไอติมที่เป็นเกล็ด มันนุ่มปากมาก แล้วก็รสชาติมันจะแปลกอีกอย่างหนึ่งคือ ผมใช้คำพูดไม่ถูกเวลาต้มด้วยไอจากบ่อน้ำพุร้อนเนี่ย อืม อย่างที่สอง ดู อันนี้คือพุดดิ้ง อันนี้คือของขึ้นชื่อของร้านเขาเลยครับ ดูนะ บุ้ม โอ้ เด้งๆอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ เห็นไหม ควันจากบ่อน้ำพุร้อนกลิ่นมันจะเหม็นนะ แต่เวลาทำในอาหารอาหารไม่ได้กลิ่นเลยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยคือไข่ เดี๋ยวผมจะดูนะรสชาติมันเป็นยังไง ไข่ลวกที่เราต้มเองในหม้อหุงข้าวที่บ้านเรา กับไข่ที่ต้มด้วยบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยดูเป็นยังไงนะ ผมอยากรู้เหมือนกันพอเวลาผ่าเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะแดงเหมือนต้มไข่ธรรมดาไหม เออ เหมือนกันเลย แต่รู้สึกว่าผมมองว่าไอ้น้ำของมันเนี่ยครับ มันเหมือนกับเป็นน้ำบ่อน้ำพุร้อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะซดเลยนะครับเนี่ย อืม ผมชอบ มันเค็มเหมือนกับเขาใส่โชยุ แล้วก็มันมีกระเทียมเล็กๆน้อยๆที่เขาซอย มันอร่อยคนละแบบกับไข่ไข่บ้านเรานะ แต่อันนี้คือมันจะมีความเป็นแร่ธาตุของบ่อน้ำพุ มันจะมีกลิ่นไอของมันหน่อยนึง แต่ไม่ใช่กลิ่นเหม็น แต่คือโอเคเลย ตอนนี้ผมกินหมดทุกอย่างแล้ว ลองดูนะ หมดจริงๆ เกลี้ยง แล้วผมต้องรีบไปแล้วครับ <laughs> แคลชต้องขึ้นมาแล้วตอนนี้แนวใจจึงแค่ หิวน้ำมาก เดี๋ยวจะไปกดน้ำที่ตู้ที่อยู่หน้าร้าน เดี๋ยวผมต้องไปคืนถาดให้เขาก่อนครับ ถ้าเอาถาดกลับบ้านเลยนี่คือแบบ ขำอะ ไป โอเค เดี๋ยวผมจะไปคืนเขาแล้ว มีรถมาแบบไม่ขาดสายเลยอะ บางคนก็ซื้อมากินในรถเห็นไหม ไม่กระโต๊ะ ดูดิ อ๋อ ไอ้นี่เขาก็นึ่งไข่ไปด้วยพลางๆเนี่ย คือเห็นปะ มันมีไอน้ำ คือด้านล่างมีไออยู่แล้วใช่ปะ เขาแค่ตั้งตะแกรงอย่างเงี้ย แล้วใส่ไข่ ทุกอย่างจบ เออ น่าสนใจ น่าสนใจวิธีการนึ่งอย่างนี้ ก็เดี๋ยว <laughs> ผมมีหิวน้ำมาก เหมือนเดิม ความสะดวกสบาย ผมอยากกินน้ำร้อนด่วนเลยตอนนี้ เพื่อนๆดูดิ ผมอยากจะกินไอ้นี้มาก เพราะมันแปลก จริงๆผมไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แต่มันแปลกที่ว่าซุป ขิงไก่ ชิคเก้นไก่ ขิง แล้วก็ซุป เออว่ะ ร้อยสามสิบใช่ไหม ร้อยสามสิบ ร้อยหนึ่ง สอง รสชาติมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ซุปไก่เห็นไหม เป็นรูปไก่ รูปขิง เออว่ะ โห อากาศหนาวๆอย่างนี้จับขวดกระป๋องที่มันร้อนๆคือแบบ รสชาติเป็นยังไงวะ มันมาแปลกที่มันขายในตู้เครื่องดื่มอย่างเงี้ย ฮะ เอาตรงๆเลยนะ ไอ้นี้คือแบบ เอาข้าวขาวข้าวสวยกับไข่เจียวร้อนๆเนี่ย แล้วกินด้วยน้ำซุปนี้ได้เลย ซุปเลยเนี่ย ไอ้นี่คือซุปเลย ตอนนี้ผมก็ดู Google Map นะ มันบอกว่า เนี่ย คันที่ผมจะต้องกลับคือเบอร์ สี่สิบเอ็ด บ่ายสองสิบห้า แสดงว่าตอนนี้เราจะมีเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที จริงๆรถบัสญี่ปุ่นนะครับมันไม่ค่อยได้ผิดเวลาเท่าไหร่แน่นอนว่ารถบัสบางทีอยู่บนถนนน่ะนะ มันมันติดรถติดรถนู้นรถนี้บ้างถ้าจะให้เป๊ะๆยากมากแต่รถบัสญี่ปุ่นอะถึงแม้ว่า late อะมันก็ late แค่แบบไม่กี่นาทีหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างนั้นคือจะบอกว่าญี่ปุ่นอะเรื่องเวลาเขาเป๊ะมากถ้าสถานีรถไฟอะนะ แล้วถ้าไม่มีเหตุด่วนจริงๆอะไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆอะคือมันจะตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่พอรถบัสมันยากไงพอพูดถึงเรื่องของการ รถติดรถอะไรในระหว่างทางรอผมก็เดินเล่นๆ แต่อยากรู้มากเลยด้านในคืออะไรแต่ว่าเขาไม่ให้เข้านะ เพื่อนๆดูเลยเห็นหรือเปล่าครับ มีลุงกำลังเก็บเก็บทรายอะไรที่อยู่ในนั้นนะครับ คือน่าจะเป็นอะไรอีกหนึ่งอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการออนเซ็นนี่แหละครับ มันเป็นเบปปูออนเซ็นเขาบอกได้ถูกจดให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมด้วย แต่ผมก็ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันใช้การใช้งานยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงแค่นี้ละกันผมแค่เออน่ะไหนๆจะออกจากเบปปู วันสองวันวันรุ่งขึ้นอยู่แล้ว ถ้าผมไม่มาถ่ายตรงนี้ผมจะเสียดายมากๆผมอยากจะรู้ไงเฮ้ยพุดดิ้งผมเป็นคนชอบกินพุดดิ้งอาจจะไม่ได้ชอบแบบบ้าคลั่งแต่ชอบเพราะความนุ่มความอะไรแต่การที่มาทำด้วย ไอบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยผมอยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเอง
และคลิปหน้าเนี่ยนะห้ามพลาดเลยคือผมจะพาเพื่อนๆไปดูตู้กดไอติม ใช่แล้วฟังไม่ผิดมันคือตู้กดไอติมคือเราเคยได้ยินแต่ตู้กดน้ำใช่ไหมแต่อย่าลืมนะที่นี่มันคือญี่ปุ่นมันมีอะไรแปลกๆว้าวๆให้เราค้นหาเยอะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับบาย ตอนนี้ผมกลับห้องนอนผมแล้วนะ เป็นห้องแคปซูลน้องสาวผมเพิ่งตอบกลับมา อยากกิน อยากกินทุกอย่าง